ก็พยายามไปเก็บภาพต่างๆนานาเพื่อเอามาส่งต่อให้สมาชิกเราได้เห็น และก็ได้เข้าใจว่าวันนี้ถั่วอินคาเนี่ยมันไม่ได้ปลูกในพื้นที่ธรรมดานะมันต้องปลูกอยู่บนที่สูงกว่าเขาจะส่งมาถึงเราเนี่ยมันมันใช้เวลานานมากเลยเดี๋ยวมันจะมีวิดีโอบรรยากาศโดยรวมให้เราได้ ได้ดูกัน ถั่วอินคาเนี่ยฮะอันนี้ครับจะเป็นลักษณะของของฝักของเขาพอได้ฝักมาแล้วเราต้องไปตากให้แห้งตากให้แห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องเอาไปกระเทาะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขากระเทาะเนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องจักรนะครับใช้มือแกะมือฮะแกะมือกระเทาะมือกว่าจะได้กระเทาะได้แต่ละเม็ดเนาะจากฝักออกกระเทาะออกมาเป็นเม็ดอะไรเม็ดดำจากเม็ดดำเนี่ยถึงจะมาส่งที่โรงงานบางทีก็กระเทาะเลยเหมือนกันให้เป็นเม็ดขาวเนี่ยกว่าจะได้มาในแต่ละเม็ดแต่ละฝักเนี่ยหนึ่งใช้เวลาในการปลูกก็ที่ใช้เวลาพอสมควรใช้ความมุ่งมั่นนะพอสมควร เขาบอกเขามีความสุขอะว่าวันนี้เขาเขาได้เขาได้ปลูกสิ่งที่ดีๆให้กับผู้คนเงินมันอาจจะไม่ได้มากไม่ได้มากนะครับแต่เขามีความสุขมากๆที่ได้ทำสิ่งนี้มันเกิดจากสตอรี่มันเกิดจากผลลัพธ์ที่เราไปเล่าให้เขาฟังด้วยเขาก็เลยมีความสุขกับการปลูกกับการทำงานกว่าจะมาส่งให้เราเนี่ยใช้เวลาเดินทางจากแม่ซามาแม่แตงนี่สี่ห้าหกชั่วโมงครับไปกับสิบสองชั่วโมงนะฮะอันนี้ไม่ธรรมดานี่คืออีกหนึ่งสตอรี่ของการเดินทางระหว่างผมแล้วก็ระหว่างชาวดอยเนาะ ทั้งหมดเนี้ย มันคือความตั้งใจนะครับถ้าเกิดเรามองในเชิงของธุรกิจอย่างเดียวถ้าเราจะทำน้ำมันถั่วอินคาเพื่อที่จะเอามาขายให้กับผู้คนเราก็แค่ไปซื้อมาซื้อน้ำมันมานี่แหละแล้วก็มาบรรจุขายนะครับแล้วเราก็ได้กำไรจริงแล้วมันก็ทำแค่นี้ก็ได้เนาะแต่ว่ามันได้แค่กำไรแต่วันนี้กับการบุกเบิกกับการไปบนดอยแต่ละดอยไปสำรวจพื้นที่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นอยู่หนึ่งเรื่องก็คือคำว่าคุณภาพคุณภาพจริงๆคุณภาพของถั่วอินคาตามหลักงานวิจัยเนาะทั่วโลกเขาระบุเหมือนกันเลยคือเขาจะต้องปลูกอยู่บนที่สูงดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าฝักเนี้ยปลูกที่ไหน อยู่บนที่สูงหรือเปล่าเพราะว่าเราไปซื้อมาเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าแหล่งน้ำมันมาเนี่ยมันมาจากไหนเราไม่รู้แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าเออ กระสอบนี้ ฝักนี้มาจากดอยนี้ฝักนี้กระสอบนี้มาจากดอยนี้มาจากดอยนี้มาจากดอยนี้ นี่คือก้าวแรกนี่คือวัตถุประสงค์แรกคือของคำว่าคุณภาพคุณภาพจริงๆที่มันมากกว่าคำว่าธุรกิจอ่ะมันพอเรามองเป็นเป็นเรื่องภารกิจที่เริ่มต้นจากคำว่าคุณภาพก็เลยมีสโลแกนของมิคิโอออกมาไงครับสุขภาพดีอยู่ที่ผลลัพธ์วันนี้เราขายผลลัพธ์ถ้าเราจะขายผลลัพธ์ได้เนี่ยคุณภาพของที่เรามีอยู่มันมันจะต้องดีถ้าเราปลูกมาที่สูงปลูกด้วยความใส่ใจดูแลอย่างดี ดูแลด้วยความเข้าใจผลลัพธ์มันดีแน่นอนเหตุแบบไหนผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนี่คือหนึ่งความตั้งใจที่เราเดินทางการเดินทางมาแต่ละครั้งมันมันนำมาด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายแต่เราแต่เรามองข้ามมองข้ามไปมองข้ามไปหมดครับมันมีแต่คำว่าคุณภาพมันมีแต่ความความสุขเนาะนอกเหนือจากคำว่าคุณภาพแล้วเนี่ยนะครับเรามีโอกาสได้เข้าใจชีวิตบนดอยด้วยในอีกหนึ่งครอบครัววันนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งครอบครัวนะครับน่าจะมีแม่สาน่าจะมีประมาณเกือบสิบครอบครัวละที่เขาหันมาทำมาปลูกนะครับมาปลูกถั่วอินคาเพิ่มเติมในพื้นที่ของเขาด้วยมันก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนบนดอยด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุข เขาเขาโทรมาขอบคุณผม บ่อยๆครั้งเขาบอกเขามีความสุขมาก มันมีความสุขมากมันคืออีกหนึ่งโอกาสมันคืออีกหนึ่งช่องทางของ ของรายได้ที่เกิดขึ้น